กระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะมาพร้อมรถกระบะหล่อๆนะคะให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะสามารถกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้นะคะทุกท่านและฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะคัดสรรมาให้ชมกับรถกระบะ Isuzu D-Max สีดำฉ่ำเงาเลยนะคะแม็กสวยด้วยค่ะทุกท่านสวยๆแบบนี้นะคะทางด้านเจ้าของต้องการขายในราคาตัดเงินสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Isuzu D-Max สองจุดห้า Speed Cab ตัว Hi-Lander นะคะ ปี สองพันสิบ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ แต่สีรอบนอกก็จะมีริ้วรอยกันบ้างเล็กน้อยตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานค่ะ เป็นรถมือสองต้องเน้นไปตามสภาพกันนะคะทุกท่าน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อโทรคุยหรือว่าขอข้อมูลติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลทั้งหมดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ